โอเคครับขอบคุณมากครับ
เบอร์สองครับเบอร์สอง
มาแล้วมาแล้วครับมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ
ท่านเลือกนายกเบอร์สามก็เบอร์สาม
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามนำโดยดรแสนดอก
ไม่เอาอย่างเดียวเสร็จแล้วเลิกยากกันก็ เบอร์สอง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 
สมัครนายกนะครับเบอร์สามนะครับ น้องเป้นะครับ สมัครสมาชิกอบตนะครับ เบอร์สองนะครับ
เขายังโอเคอยู่
พี่เอกอยู่ไหม
สวัสดีครับ
ข้างหน้าเราจะแวะบ้านลุงก่อน
กลางผู้คน มากร้นในคืนหลอกลวง
เหมือนดึงกบในกะลาเธอปิดตาฉันเอาไว้
อิจฉาเขาจูงมือกัน อิจฉาเขาหอมแก้มกัน แต่ทำไมตัวฉันจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเขา
รวดเร็วยังยืนเบอร์สองเบอร์สองมาถึงที่หนาบ้านของคุณเบอร์สองฝากเป้ฝากเป้ฝากเป้เบอร์สอง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามาฮือมึงเบอร์สอง
กระท่อมทำงานครับ ด็อกเตอร์แสนมาถึงที่อย่าลืมยี่แปดนี้ยี่แปดนี้ไปเลือกกันให้ได้เลยนะจ๊ะ
ท่ามกลางผู้คน
ว่ายังไง
มากล้นในคืนหลอกลวงมีใจหนึ่งดวง
อย่ายังไง
มันคิดไปไกลกว่านั้น
เหมือนดังกบในกะลาเธอปิดตาฉันเอาไว้
อยู่ไหน
โน่นหันหลังให้กูเลย
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะปองปองปองมาฮึ่ม
โอนมาให้ให้วิทย์เลยเรียกบัญชีน้องเคหรือเปล่า
เอาเอา
ให้กำลังใจ
เอาเจ็ดเจ็ดหก
พี่วิทย์ในเบอร์พี่ปองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคดีแดงพี่วิทย์ในเบอร์พี่สอนแล้วก็น้อง
สวัสดีครับ
องค์ชายโกมิน
สวัสดีครับกองเจง
องค์ชายโกมิน
จดหน่อย
เคยดูใช่ไหม
ครับ
รุ่นรุ่นเราน่าจะเคยดู
เจ็ดเจ็ดหก
สองนะจ๊ะ
ฝากด้วยครับผมอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ
จ้ายี่แปดนี้นะจ๊ะ รู้มาแล้วมาแล้วเบอร์สองเบอร์สองรวดเร็วอย่างยืดตรวจสอบได้เบอร์สอง
โปรดเลือกเบอร์สองเป็นสมาชิกอบตบางพลีใหญ่หมู่สอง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 
ทางไหนก่อนแล้วข้างใน
ขอบคุณมากๆนะครับ
แก้ปัญหาแบบตรงจุดรวดเร็วนะครับไม่
ไม่สบายไม่สบายนั่งไม่สบาย อะไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำผู้สมัครครับ น้องเป้
แม่จ๋าผม
เพื่อน
เพื่อนมาลงไม่ตั้งผมวิทย์ไฮเปอร์ที่ร้องเพลงรักแท้ในที่หลอกลวงท่ามกลางผู้คนพอดีเพื่อนมาลงลงสมัครผมก็เลยมาเป็นเพื่อนมาช่วยเพื่อนหาเสียงให้เพื่อนครับฝากด้วยแล้วกันคุณแม่ครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ
ขอเข้า